บนโลกนี้มีสัตว์แปลกๆและไม่ค่อยเป็นที่รู้จักอยู่มากมาย หนึ่งในนั้นก็คือสัตว์ทะเลอย่างหอยงวงช้างกระดาษ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนก็คิดว่ามันต้องเป็นหอยแน่ๆ แต่บอกเลยว่ามันไม่ใช่หอย แต่เป็นหมึก โดยหอยงวงช้างกระดาษนอกจากจะหน้าตาแปลกแล้ว เรื่องราวที่เกี่ยวกับมันก็แปลกด้วย และนี่ก็คือเรื่องราวของหอยงวงช้างกระดาษ ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งหรือหากต้องการสมัครสมาชิกก็ทำได้เช่นกันนะครับ หอยงวงช้างกระดาษคืออะไร หอยงวงช้างกระดาษจริงๆก็คือหมึกสายหรือหมึกยักษ์ มันแปลกประหลาดสวยงามและพบเห็นได้ค่อนข้างยาก และเพื่อไม่ให้สับสนผมขอเรียกว่าหอยงวงช้างกระดาษเหมือนเดิม จะไม่ขอเรียกว่าหมึกนะครับ แต่ก็ขอให้เข้าใจตรงกันว่ามันก็คือหมึก หอยงวงช้างกระดาษอยู่ในสกุลอาโกนาตา มันมีอยู่อย่างน้อยเจ็ดชนิด โดยมีอาโกนาตาอาโกเป็นชนิดต้นแบบ ในน่านน้ำไทยบางแหล่งข้อมูลบอกว่ามีอยู่สามชนิดแต่น่าเสียดายที่ผมไม่สามารถระบุชนิดที่ชัดเจนได้ ผมจึงขอข้ามการพูดถึงทั้งสามชนิดนี้ไปก่อน หอยงวงช้างกระดาษตัวเมียอาจจะยาวได้ถึง สี่สิบ เซนติเมตร ในขณะที่ตัวผู้จะไม่เกิน สาม เซนติเมตร มันเป็นขนาดที่ต่างกันจนไม่คิดว่ามันคือหอยงวงช้างกระดาษเหมือนกัน ส่วนเรื่องเปลือกหอยจริงๆแล้วมีในตัวเมียเท่านั้น ซึ่งเปลือกของมันไม่ได้สร้างมาจากอารากอไนต์เหมือนกับเปลือกหอยทั่วไป แต่เป็นแคลไซต์และมีสัดส่วนของแมกนีเซียมคาร์บอเนตสูงกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยรวมแล้วเปลือกของหอยงวงช้างกระดาษจะเปราะบางคล้ายกับกระดาษ และมันก็เป็นที่มาของชื่อ โดยเปลือกมีหน้าที่สำคัญคือเอาไว้วางไข่ มิได้เอาไว้ป้องกันตัวแต่อย่างใด โดยทั่วไปหอยงวงช้างกระดาษจะอาศัยอยู่ในทะเลที่ห่างไกลจากชายฝั่งทั้งในเขตร้อนและกึ่งเขตร้อน ตั้งแต่ระดับผิวน้ำไปจนถึงระดับน้ำลึกประมาณ หนึ่งร้อย เมตร พวกมันมีลักษณะการใช้ชีวิตที่ต่างกัน บางทีก็ลอยไปตามน้ำ บางทีก็ว่ายน้ำเอง บางทีก็เกาะกันเป็นกลุ่มหลายสิบตัวแล้วลอยไปเรื่อยๆ บางทีก็เกาะติดกับแมงกะพรุนหรืออะไรสักอย่าง การผสมพันธุ์ที่แปลกประหลาด เพราะตัวเมียหนักกว่าตัวผู้หลายร้อยเท่า การผสมพันธุ์แบบทั่วไปจึงไม่สามารถทำได้ ความจริงมันใกล้เคียงกับปลาแองเกิลฟิชในแง่ที่ว่าตัวผู้มีขนาดเล็กมากๆ และเพื่อให้ได้ผสมพันธุ์ ตัวผู้จะเข้าไปเกาะติดกับตัวเมียที่ใหญ่กว่ามันมากๆ จากนั้นจะหลอมรวมเข้ากับตัวเมียจนดูคล้ายกับเม็ดสิว และเมื่อมันทำแบบนั้นจะไม่สามารถจากไปได้อีกเลย แต่หอยงวงช้างกระดาษมีวิธีที่ต่างกัน เพราะยังไงซะจริงๆมันก็คือหมึก ตัวผู้จะมีหนวดอยู่เส้นหนึ่งที่ได้รับการพัฒนาเอาไว้เพื่อสืบพันธุ์ ซึ่งจะเรียกว่า เอ็กโตโคไคลัส มันก็คืออวัยวะสืบพันธุ์ของหมึกนั่นแหละ โดยความพิเศษของหนวดเส้นนี้คือสามารถแยกออกจากร่างกายได้ แถมเมื่อแยกออกมันยังเคลื่อนที่ไปได้เอง จริงๆมันคล้ายกับจรวดนำวิถีที่เมื่อถูกยิงออกไปจะตามไปหาตัวเมียเป้าหมายได้ แน่นอนว่ามีพลาดเป้าถ้ามันไกลเกินไป แต่เมื่อติดตัวเมียได้แล้ว หนวดยังกระดึบกระดึบต่อไปจนกว่าจะได้ปลดปล่อยสเปิร์มในตัวเมีย หลังจากที่ผสมพันธุ์แล้ว ตัวเมียจะเริ่มสร้างเปลือกโดยหลั่งแคลไซต์ออกจากปลายหนวด มันจะเป็นกระบวนการที่ยาวนานและต่อเนื่อง เมื่อเสร็จสิ้นก็จะกลายเป็นเปลือกกระดาษที่สวยงาม และภายในเปลือกก็จะอัดแน่นไปด้วยไข่ ส่วนเรื่องที่ตัวผู้หลังการยิงหนวดออกไปแล้วจะเป็นเช่นไร บางแหล่งข้อมูลบอกว่าจะตายจากไป แต่ข้อมูลในส่วนนี้ยังไม่ได้รับการยืนยัน ส่วนหนวดจะงอกออกมาได้หรือไม่ คำตอบคือไม่ อย่างน้อยในตอนนี้นักวิจัยก็ยังไม่พบหลักฐานการงอกใหม่ของหนวดนี้ สุดท้ายอย่างที่บอกเอาไว้ หอยงวงช้างกระดาษมักจะอาศัยอยู่บริเวณผิวน้ำมากกว่าพื้นทะเล โดยเปลือกจะมีวิธีการใช้งานที่พิเศษอีกอย่างคือ มันจะลอยขึ้นไปที่ผิวน้ำ ดูดกลืนอากาศแล้วจะเก็บเอาไว้ที่เปลือกบางส่วน จากนั้นจะดำลงไปจนกว่าฟองอากาศที่ติดอยู่ภายในเปลือกจะอยู่ในจุดสมดุล จากนั้นมันจะสามารถรักษาตำแหน่งความลึกเอาไว้ได้โดยไม่ต้องใช้พลังงานใดๆเลย มันก็แค่ต้องออกแรงมากขึ้น เมื่อต้องการจะหนีเปลี่ยนทิศหรือจะว่ายน้ำให้เร็วขึ้น เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องปริศนาหอยงวงช้างกระดาษความจริงมิใช่หอย สุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงศาลาสาดก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย